ขอนแก่นกลับมาแล้ว
ของสังคมที่ซับซ้อนมากขึ้น
นี่เราอยู่ในงาน เข้าดาวนะครับขอนแก่น
การเปลี่ยนแปลงของความต้องการของประชาชนที่หลากหลายมากขึ้น
2024 นะครับ
แต่โชคดีครับ
อยู่
ว่า
ซุ้มประตูเมือง
ท่ามกลางสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมากมาย
ตอนนี้มาเที่ยวงานเข้าดาว กัน
ทีมงานทุกคนตั้งใจ
พร้อมกับ ลูกสาวนานๆจะออกสื่อที
ลงมือ เพื่อที่จะเกิดเอกลักษณ์สร้างอัตลักษณ์ ที่ห่างหายไปนาน การกลับมาครั้งนี้เป็นสัญลักษณ์ในการปลุกให้เมืองขอนแก่นกลับมาครับเพื่อบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ บอกนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
น่าจะเป็นเวทีนะครับอันนี้ประตูเมือง
ว่าขอนแก่นกลับมาแล้ว
ขอนแก่น
ขอนแก่นจะกลับมาสู่ความคึกคัก ขอนแก่นจะก้าวสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นฐานที่ดีงามของ
ฤดู อดทนเวลาที่ฝน อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาได้พ้นจาก ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
ปรบมือให้ดูหน่อยแล้วแต่ว่ามันขอบคุณครับ ก็เหมือนเคยเตรียมตัว ไม่ว่าจะเปิดเผยสักเท่าไหร เมื่อต้องพูดคำนั้นเสียงฉันมันก็หายไปขอนแก่นมาหนึ่งสองอ่านปากของฉันนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้งดังนิดนึงว่า และจะเป็นอย่างนี้กับเธอไม่ว่านานสักเท่าไหร่ ไม่ต้องห่วงว่าฉันรอใครสักคน ที่จะมาช่วยแบ่งดีร้าย คนที่รออยู่ยังไม่ได้พบกันแต่ก็ยังไม่เคยเสียดาย ยังสุขใจ พร้อมจะรอ บอกกับใจอยู่แห่งใดใต้ท้องฟ้าหนึ่งสองสามสี่สักวันคงได้พบกันสักวันเราคงได้เจอ จะรอวันได้พบเธอและฉันนั้นมั่นใจเชื่อในความรักต่อให้นานเท่าไหร่ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
ยังเต่งยังตึงนะตึงตังน้องเอ้ยข้าวจังข้าวนะ เอาไว้ ยิ้มยังหวานเสีย อาป้าเบยยังน้องตาแป๋วร้องได้ร้องมาของใคร ผู้สาวสิบอย่างแจ๋ว คุณแจ๋วเสียจนนาน โอ้แม่มาพร้าวเนื้อตันละน้องเอ้ยมากันเอาน้องเนื้อตอน30โอ้ยแม่แก้มสองยิ้ม30ดูสิ ยังสวย โยกไปโยกไปขอนแก่นโยกไป อาโทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ลูกสาวสิบยังแจ๋ว คุณแจ๋วเสียจนนาน โอ้แม่มาพร้าวเนื้อ เอานี่ตอน30โอ้ยแม่แก้มสองยิ้ม30ดูสิ ยังสวย แต่ก่อนชีวิตเจ้าของเป็นอย่างเศร้ามาดูแลคนหนึ่งที่เขาบ่เคยรู้จักและเป็นทันใจ ย้อนบ่เป็นไว้กรรมอันใดให้ให้เอาพอกัน แม้สิยังจำย้อนเวรอันใด ขอให้อายลืมเจ้าได้บ่อย่าให้อายท้อให้อายต้องท้อหรือมา ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงโดนบันดาลลบความทรงจำเรื่องเจ้า อย่าให้คือพอดอย่ากอดเขาอย่าให้ใส่ความเมามันเท่าหัวใจ ขอให้อายเศร้า เศร้ากับเจ้า มาขอให้อายกลับมาเป็นผู้ชายที่ใจแข็งแรง
บอกนักท่องเที่ยวและคนไทยทั้งประเทศคนขอนแก่นจะต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งใช่หรือไม่ ถ้าใช่โบกมือครับ สุดยอดมากมีข่าวจะแจ้งให้ทราบ ตอนต้นเมื่อประมาณ1 ทุ่ม กล่าวรายงานต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านเองต้องกราบขออภัยพี่น้องประชาชนเพราะตอนนี้ท่านต้องไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีท่านก็เลยมอบหมายท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดคุณนายมากล่าวอวยพร ตอนที่กล่าวรายงานประกาศแจ้งให้ทราบคาดว่าคืนนี้จะมีคนเข้าร่วมงานประมาณ 50,000 คน ขออนุญาตแจ้งตัวเลขครับ ตัวเลขณเวลานี้คนที่มาเข้าร่วมงานในบริเวณถนนศรีจันทร์และบริเวณรอบข้างทั้งหมดตัวเลขณบัดนี้ ทะลุ 50,000 คนไปแล้วครับ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ตอน2 ทุ่มเกือบจะไปฆ่าตัวตาย มีคนอยู่ประมาณ 500 คน ทราบอยู่เป็นเวลาที่ท่านต้องอยู่กับครอบครัว แต่ถึงเวลานี้ก็ไม่ผิดหวังพร้อมหรือยัง ขอนแก่นจ้า พร้อมหรือยัง เตรียม ดูตัวเลขส่งไว้เลย แล้วเราจะนับพร้อมกันดังๆ จอขึ้นหรือยัง ไม่เอาจอใหญ่แหม 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 มาแล้ว Happy New Year! ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่ มีความสุขตลอดปีตลอดไป Welcome to 2024 ไปเฮขอให้รวยช่วยกันเก็บภาพเลยครับ
Welcome to 2024 everyone. 888 ครับ เลขนี้เลขสวย The year of new blessing. Happy New Year. It's time to shine bright like a diamond. บันทึกหน้าประวัติศาสตร์นี้ไปพร้อมๆกันครับ กับความยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปี ขอนแก่นกลับมาแล้ว
ที่จังหวัดขอนแก่นในงาน Awaken Countdown 2024 ในครั้งนี้ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน ขอให้มีความสุขตลอดทั้งปีและตลอดไปกันเลยค่ะ
We would like to sing that for ขอนแก่น people.
โชติช่วงชัชวาลเป็นแสงสว่างให้ธุรกิจของท่านเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ใช่ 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 หันไปหาคนข้างๆคนรอบข้าง แล้วเอ่ยทักทายกัน สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้รุ่งเรืองร่ำรวยตลอดไป สวัสดีปีใหม่ และสักครู่พบกับเตะตะปูโต
คุณแม่น้องข้าวหวานนะคะ มารับของได้ที่เต็นท์ของเทศบาลค่ะด้านข้างของเวทีได้เลยนะคะคุณแม่ของน้องข้าวหวานค่ะ
คนขอนแก่นไทยเฮขอให้รวยขอให้ถูกหวย นี้นะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านนายกและผู้บริหารจากเทศบาลนครขอนแก่นนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านศิริวัฒน์วินิจพานิชนะครับรวมถึงแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่